หลังจากที่อิสลามเริ่มลดอำนาจลงในยุโรปซามิรีได้เข้าสู่ยุโรป ดัจญาลซามิรีได้พบกับกลุ่มยะฮูดีในยุโรป ซึ่งเป็นยะฮูดีที่ถูกขับไล่ออกมาจากปาเลสไตน์โดยนบีมูซา กลุ่มของยะฮูดีหรือยิวกลุ่มนี้เอง ที่รวมตัวกัน และตั้งเป็นกลุ่มองค์กรที่มีชื่อว่าฟรีเมสัน และต่อมาได้กลายไปเป็นกลุ่มอิลลูมินาติ ซึ่งยึดมั่นในทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน และปฏิเสธการมีพระเจ้า เป้าหมายของกลุ่มฟรีเมสันก็คือ ล้มล้างทุกศาสนาบนโลกนี้ และตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมา โดยตั้งดัจญาลซามิรีนั่นเอง ขึ้นเป็นพระเจ้า โดยการช่วยเหลือจากอิบลิสทำให้ซามิรีดัจญาลได้มีอำนาจเหนืออเมริกา ซึ่งเรื่องนี้เราจะเห็นข้อพิสูจน์ได้จากเงินธนบัตรหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีรูปพีระมิด และมีสัญลักษณ์ตาข้างเดียวตาดัจญาลอยู่บนยอดพีระมิด และมีอักษรภาษายาฮูดีเขียนอยู่ เป็นที่ชัดเจนว่าชื่อของประเทศสหรัฐอเมริกาเอง ที่เรียกขานกันว่าลุงแซม ก็คือตัวย่อของดัจญาล ชื่อสามิรีเท่ากับแซม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้